เมื่อพ่อค้นพบว่าลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาถูกบางสิ่งครอบงำ แต่เมื่อเขาพยายามช่วยเธอออกมาปีศาจกลับไม่ยอมปล่อยง่ายๆ ใครกันแน่ที่อยู่กับเขาในตอนนี้ และเขาจะหนีจากเงามืดนี้ได้จริงหรือ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเรื่องราวสุดหลอนที่จะทำให้คุณตั้งคำถามว่า คนที่คุณรักที่สุดยังเป็นคนเดิมอยู่หรือเปล่า เสียงกรีดร้องดังออกมาจากห้องนอน พ่อสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อเย็นไหลอาบหลัง เขารีบลุกขึ้นวิ่งไปที่ประตู มือสั่นเทาจับลูกบิดแน่น เสียงหัวเราะแหบพร่าดังลอดออกมา มันไม่ใช่เสียงของลูกสาวเขา เขาสูดลมหายใจลึกๆแล้วเปิดประตู ในห้องมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์สาดผ่านหน้าต่าง ร่างของลูกสาวนั่งอยู่บนเตียง เธอหันมาช้าๆดวงตาขาวโพลน รอยยิ้มกว้างจนผิดมนุษย์ พ่อจ๋า เสียงนั้นบิดเบี้ยวไม่ใช่เสียงของเธอ ขาของพ่อแข็งเป็นหิน กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่วห้อง เงาดำบางอย่างคลืบคลานอยู่มุมห้อง มันเริ่มเคลื่อนตัวเข้าใกล้เขาเรื่อยๆ พ่อถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เงาดำนั้นขยับเร็วขึ้น กลิ่นเหม็นเน่าหนักขึ้นจนแทบทนไม่ได้ ลูกสาวลุกขึ้นจากเตียง ร่างกายเธอผอมแห้งผิดปกติ แขนขายาวเกินกว่าที่ควรจะเป็น เธอเดินเข้ามาใกล้ๆขึ้นทุกที พ่อจ๋าอย่ากลัวหนูสิ เสียงนั้นเย็นยะเยือกแทรกเข้ามาในหู พ่อกำมือแน่นพยายามเรียกสติกลับมา ลูกพ่อนี่มันเกิดอะไรขึ้น เด็กหญิงหัวเราะเบาๆก่อนโน้มตัวกระซิบข้างหู หนูไม่ใช่ลูกพ่อแล้ว มือเย็นเฉียบแตะที่ต้นคอเขา ร่างกายแข็งทื่อเป็นหิน เงาดำค่อยๆซึมเข้าสู่ร่างของเธอ เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความมืดมิด เขาอยู่ในนี้ เสียงกระซิบดังมาจากทุกทิศทาง พ่อกัดฟันแน่นก่อนตะโกนออกมา ออกไปจากตัวลูกฉันเดี๋ยวนี้ ร่างของเด็กหญิงสั่นสะท้าน เธอกรีดร้องสุดเสียง เงาดำค่อยๆแผ่ขยายออกจากร่างเธอ มันบิดตัวไปมาราวกับไม่ต้องการจากไป แสงไฟในห้องสั่นไหวอย่างรุนแรง พ่อรีบคว้ากระดาษยันที่เตรียมไว้ มือของเขาสั่นแต่เขาไม่มีทางเลือก เขากดมันลงกลางหน้าผากลูกสาว เสียงกรีดร้องดังสนั่นราวกับปีศาจกำลังถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ เงาดำพุ่งออกจากร่างเธอ พ่อรีบกอดลูกสาวแน่นขณะที่เธอหมดสติไป แต่อากาศรอบตัวกลับเย็นลงอย่างประหลาด เสียงหัวเราะค่อยๆดังขึ้นจากมุมห้อง ปีศาจยังไม่จากไป พ่อเงยหน้าขึ้นช้าๆ เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังมาจากทุกมุมห้อง เงาดำที่คิดว่าสลายไปแล้วกำลังรวมตัวกันอีกครั้ง มันเคลื่อนไหวราวกับควันดำไหลเวียนไปทั่ว เจ้าคิดว่าแค่ยันกระดาษจะไล่ข้าไปได้งั้นหรือ เสียงนั้นดังก้องราวกับพูดอยู่ข้างหูพ่อ เขากอดลูกสาวแน่นกว่าเดิมรู้สึกได้ถึงลมหายใจแผ่วเบาของเธอ แกต้องการอะไรจากลูกฉัน เงาดำนั้นค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่าง เป็นร่างของชายสูงใหญ่ในชุดขาดรุ่งริ่ง ใบหน้าซีดเผือดดวงตาสีดำสนิทไร้แววชีวิต รอยยิ้มของมันเต็มไปด้วยความสยดสยอง ข้าต้องการเจ้าคนเดียว เสียงนั้นกระซิบแผ่วๆก่อนร่างปีศาจพุ่งเข้าหาพ่ออย่างรวดเร็ว พ่อถลึงตารีบยกยันอีกแผ่นขึ้นมาปิดหน้าผากตัวเอง แต่ไม่ทัน แรงกระแทกมหาศาลทำให้ร่างของเขากระเด็นไปชนผนัง ลมหายใจสะดุดหัวใจเต้นรัว ร่างปีศาจคร่อมอยู่เหนือเขาดวงตาจ้องลึกเข้ามาในจิตใจ ข้าจะอยู่ในตัวเจ้า เสียงกระซิบแหบพร่าพร้อมเงาดำที่เริ่มซึมเข้าสู่ร่างพ่อ มือของเขาชักกระตุก สมองเริ่มมืดลง แต่ทันใดนั้น เสียงแหลมเล็กดังขึ้นข้างๆ ปล่อยพ่อฉันเดี๋ยวนี้ ลูกสาวตื่นขึ้นมาแล้ว เธอถือยันสุดท้ายในมือดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอกดมันลงที่กลางอกปีศาจเต็มแรง เสียงกรีดร้องดังสนั่น ร่างปีศาจบิดตัวด้วยความเจ็บปวด เงาดำแตกกระจายเป็นเสียงเสียงราวกับกระจกที่ถูกทุบแตก พ่อรีบคว้าตัวลูกสาวมากอดไว้แน่น เธอสั่นเทาแต่ยังคงมองไปที่จุดเดิม ปีศาจหายไปแล้ว บ้านทั้งหลังกลับสู่ความเงียบงัน เหลือเพียงเสียงหอบหายใจของสองพ่อลูก พ่อจูบหน้าผากเธอเบาๆ หนูปลอดภัยแล้ว แต่มือของลูกสาวกลับเย็นเฉียบ และริมฝีปากของเธอค่อยๆใส่แย้ยิ้ม แน่ใจหรือคะ พ่อ หัวใจของพ่อแทบหยุดเต้น รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ของลูกสาวเขา ดวงตาของเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังลอดออกมาจากลำคอ หนูเป็นอะไรไป มือของเขาเริ่มสั่นหัวใจเต้นรัว เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นช้าๆ พ่อจ๋า หนูบอกแล้วไง เสียงเธอแปร่งต่ำจนผิดปกติ ข้ายังอยู่ พ่อกระชากลูกสาวเข้ามากอดแน่น ไม่ มันต้องไม่เป็นแบบนี้ เขาหยิบยันสุดท้ายออกมาพยายามแปะลงบนหน้าผากเธอ แต่เธอคว้ามือเขาไว้ แรงมหาศาล นิ้วเล็กๆของเธอจิกแน่นลงบนแขนเขา พ่อจะทิ้งหนูเหรอ เสียงนั้นสั่นไหวแต่เต็มไปด้วยเจตนาร้าย พ่อกัดฟันน้ำตาเอ่อคลอ พ่อจะไม่ทิ้งลูกพ่อจะช่วยลูกเอง เธอหัวเราะเบาๆก่อนโน้มหน้ามากระซิบ พ่อช่วยไม่ได้หรอก เงาดำแผ่ออกจากร่างของเธอ ผนังรอบตัวเริ่มแตกร้าว ไฟในห้องสั่นไหวราวกับถูกพายุพัด พ่อยกมือขึ้นสวดบทไล่ผีสุดท้ายที่เขาจำได้ เสียงหัวเราะของปีศาจดังขึ้นเรื่อยๆลูกสาวเริ่มดิ้นรนร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เงาดำที่อยู่ในตัวเธอสั่นสะท้าน ร่างของเธอลอยขึ้นกลางอากาศ พ่อหลับตาแน่นตะโกนเสียงดังสุดชีวิต ออกไปจากลูกฉันเดี๋ยวนี้ เสียงกรีดร้องดังสนั่น ร่างของเธอชักกระตุกอย่างรุนแรงก่อนตกลงมากระแทกพื้น ทุกอย่างเงียบสนิท เงาดำที่เคยครอบงำเธอสลายไปช้าๆพ่อรีบเข้าประคองเธอขึ้นมา เธอค่อยๆลืมตาดวงตากลับมาเป็นปกติ พ่อ เสียงเธอสั่นกลับมาเป็นลูกสาวของเขาจริงๆ พ่อน้ำตาไหลกอดเธอแน่น พ่ออยู่นี่แล้วลูก พ่ออยู่นี่ อากาศเย็นลงบรรยากาศรอบตัวกลับมาเงียบสงบ แต่พ่อรู้ดี บางสิ่งบางอย่าง ยังคงเฝ้ามองพวกเขาอยู่ในเงามืด พ่อเงยหน้าขึ้นช้าๆรู้สึกถึงสายตาบางอย่างจับจ้องจากมุมห้อง แสงไฟที่กลับมาปกติกระพริบวูบหนึ่งราวกับมีเงาผ่านไป ลูกสาวยังคงหอบหายใจหนักในอ้อมแขนของเขา แต่บางอย่างยังไม่ถูกกำจัดไปหมด พ่อค่อยๆลุกขึ้นอุ้มลูกสาวออกจากห้อง ทุกย่างก้าวรู้สึกหนักอึ้งราวกับมีแรงบางอย่างเหนี่ยวรั้ง เมื่อออกจากห้องได้เขารีบปิดประตู และหยิบยันสุดท้ายติดไว้ที่หน้าประตู เขากระซิบแผ่วเบา อย่าได้กลับมาอีก เงียบสนิท แต่ทันใดนั้น ปึง ประตูสั่นสะเทือนราวกับมีบางอย่างพุ่งชนจากข้างใน พ่อกับลูกสาวสะดุ้งเฮือกถอยหลังออกห่าง เสียงกระซิบเย็นเยือกดังลอดผ่านประตูไม้ คิดว่าแค่ยันแผ่นเดียวจะขังข้าไว้ได้งั้นหรือ เลือดในกายพ่อเย็นเฉียบ เสียงนั้นแปร่งต่ำดังก้องอยู่ในอากาศ ยันบนประตูเริ่มไม่เกรียม เงาดำบางเบาเริ่มเล็ดลอดออกมาจากรอยแยกของประตู มันกำลังจะกลับมาอีกครั้ง พ่อรีบคว้ามือลูกสาววิ่งลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต แต่ขณะที่ก้าวลงขั้นสุดท้าย เสียงหัวเราะแหลมสูงดังก้องทั่วบ้าน พ่อจ๋า พ่อหยุดชะงักทันที เสียงนั้นดังมาจากด้านหลังเขา เขาหันไปมองลูกสาวในอ้อมแขน เธอยังหลับตาแน่น ถ้าอย่างนั้นเสียงที่เรียกเขาเมื่อกี้เป็นของใคร หัวใจพ่อกระตุกวูบ เสียงนั้นยังคงดังสะท้อนอยู่ในหู เขาค่อยๆหันไปมองด้านหลัง เงามืดแผ่กระจายออกจากบันไดราวกับควันดำที่มีชีวิต กลางเงานั้น ร่างของลูกสาวอีกคนยืนอยู่ตรงนั้น เธอสวมชุดเดียวกับลูกสาวที่เขาอุ้มอยู่ ดวงตากลมโตแต่ว่างเปล่าไม่มีแววชีวิต ริมฝีปากค่อยๆใส่แยะยิ้มกว้าง พ่อ ทำไมอุ้มคนนั้นล่ะ พ่อแทบหายใจไม่ออก มือที่อุ้มลูกสาวไว้เริ่มสั่น เขาก้มลงมองร่างในอ้อมแขน ลูกสาวที่เขากำลังอุ้มยังหายใจ ตัวเธอยังคงอุ่น พ่อจ๋า เสียงอีกเสียงดังขึ้น เด็กหญิงที่ยืนอยู่ตรงบันไดค่อยๆก้าวลงมา ฝีเท้าเบาหวิวแต่สะท้อนก้องไปทั่วบ้าน พ่อถอยหลังอย่างช้าๆ สมองเต็มไปด้วยคำถาม ลูกสาวที่อยู่ในอ้อมแขนเขาคือของจริงใช่ไหม แต่เขาไม่มีเวลาคิดอีกแล้ว ร่างเด็กหญิงที่เดินลงมาจากบันไดค่อยๆ บิดเบี้ยว คอของเธอเอียงไปด้านหนึ่งจนผิดธรรมชาติ แขนขาหักงอเสียงกระดูกกลั่นดังกรอบแกรบ พ่อ เลือกผิดคนหรือเปล่า เสียงนั้นแหลมสูงขึ้นเรื่อยๆ พ่อรีบวิ่งออกจากบ้านทันที เสียงกรีดร้องโหยหวนดังไล่หลังมา เขาวิ่งสุดแรงเกิดอุ้มลูกสาวแน่บอก ลมหนาวเย็นยะเยือกพัดผ่านราวกับมีมือมืดแตะต้องตัวเขา พ่อกัดฟันวิ่งไปที่รถรีบเปิดประตู แต่ก่อนที่เขาจะสตาร์ทรถได้ เสียงเคาะกระจกดังขึ้นช้าๆ ติ๊กติ๊ก ติ๊ก พ่อหันขวับไปมองหน้าต่างรถข้างคนขับ มือซีดขาวของบางสิ่งวางแนบอยู่กับกระจก เงาดำแผ่ซ่านไปทั่วกระจกหน้าต่าง และในเงานั้น เป็นใบหน้าของลูกสาวอีกคนกำลังยิ้มให้เขา พ่อ จะหนีไปไหนเหรอ หัวใจของพ่อเต้นโครมคราม เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วร่าง มือของเขาสั่นขณะเอื้อมไปจับกุญแจรถ เสียงเคาะกระจกยังคงดังต่อเนื่อง ติ๊กติ๊ก ติ๊ก พ่อกลืนน้ำลายลมหายใจขาดห้วง เงาดำที่สะท้อนอยู่ในกระจกยังคงมองเขานิ่งๆ พ่อเปิดประตูให้หนูสิ เสียงนั้นหวานเย็นแต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ พ่อกัดฟันแน่นก่อนสูดลมหายใจลึก เขาต้องทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้ มือข้างหนึ่งกอดลูกสาวที่ยังหมดสติอีกข้างหมุนกุญแจอย่างรวดเร็ว เครื่องยนต์คำรามขึ้นในความมืด เสียงเคาะกระจกเปลี่ยนเป็นเสียงข่วน แกรกแกรกแกรกกอ รอยขีดข่วนยาวลากเป็นทางบนกระจก แต่พ่อไม่มีเวลามอง เขาเหยียบคันเร่งจนสุด รถพุ่งออกจากลานบ้านไปด้วยความเร็ว เสียงกรีดร้องของบางสิ่งดังก้องตามหลัง พ่อกำพวงมาลัยแน่นดวงตาแน่วแน่ไปข้างหน้า บ้านที่เต็มไปด้วยความมืดมิดค่อยๆไกลออกไปทุกที เงาดำนั้นค่อยๆเลือนหายไป ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง ลมหายใจของพ่อยังคงหนักหน่วง เขาเหลือบมองลูกสาวที่ซบอยู่กับไหล่ ร่างเธออบอุ่น หัวใจยังคงเต้น ใช่ ลูกสาวของเขายังอยู่กับเขา พ่อถอนหายใจแผ่วเบา มือที่สั่นไหวยกขึ้นลูบเส้นผมนุ่มของเธอ เราปลอดภัยแล้วนะลูก ถนนทอดยาวไปข้างหน้าไม่มีความมืดติดตามมาอีก แต่แล้ว แขนเล็กๆของลูกสาวค่อยๆกระชับกอดพ่อแน่นขึ้น พ่อยิ้มบางๆก่อนกระซิบปลอบเธอ พ่ออยู่นี่แล้ว ไม่ต้องกลัว แต่ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู พ่อ แน่ใจเหรอ มือเล็กๆของลูกสาวค่อยๆจับแขนเขาแน่นขึ้น แน่นขึ้น แน่นขึ้น และริมฝีปากของเธอ ค่อยๆใส่แยะยิ้มกว้างออกมาอีกครั้ง จบบริบูรณ์